9นะครับ ตัวนี้ NVG-39 ก็มาดูกันว่าพื้นที่มืดเป็นยังไงนะครับมาดูกันปุ๊บ นี่เห็นไหม ตัว NVG-39 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ NVG-39 ก็ ตัวกล้อง ติด Night Vision NVG-39 Night Vision เปิดมานะครับ ตัวนี้เปิดมาคุณจะเห็นอย่างนี้ นะครับ นี่ ตัวกล้อง Night Vision NVG-39 กับหูฟังตัดเสียง OPS Poly นะครับ การใส่งานใช้งานก็หักมาปุ๊บปุ๊บ ใส่แบบนี้นะครับ ไม่ปุ๊บนี่ Night Vision นะครับหมุนมาปุ๊บ Night Vision นะครับ นี่ กล้องสตาร์นี่นะครับ เปิด แบบนี้นะครับ นี่ ภาพ ด้านหน้านะครับ ปรับโฟกัส นะครับนี่ ให้มันดูมาทดสอบกล้อง NVG-39 Night Vision Gen 3 นะครับ <coughs> พื้นที่มืดนะครับ พื้นที่มืด มาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับนี่ นะครับไกลเลยไหม มาดู NVG-39 นะครับ ตัว NVG-39 เนี่ยมันเป็นตัวลักษณะประมาณนี้เล็กๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Gen 3 นะครับ ระบบ Digital NV Gen 3 นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย การใส่แบตเตอรี่เนี่ย ก็ใช้แบต CR 16850 นะครับ ใส่มาตรงนี้ ใส่ขั้ว เราต้องใส่ขั้วนี้ออกมาก่อนนะครับ มันบอกว่าขั้วบวก หันขั้วบวกลงมานะครับ ตรงนี้ ใส่มาก่อนนะครับ ตัวหน้ากล้องเนี่ย จะ ประมาณนี้นะครับ เล็กไหมเนี่ย ตัวนี้เป็นไฟฉายอินฟราเรดสามารถปรับได้ ตัวนี้ซูใส่เดินได้ ซูมได้นะครับ ก็การใช้งานเนี่ย ก็ตัวนี้เป็นขาจับยึดหมวกนะครับ ตรงนี้กำลังขยาย 1 เท่าไปจนถึง 6 เท่านะครับ ซูมดิจิตอล NV ซูมปุ๊บ นี่นะครับมานะครับ มาตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้มันเป็นข้อจอยคุณสามารถใส่นะครับ ข้อตรงนี้ ว่าคุณจะมายังไงนะครับ เนี่ย แล้วคุณก็ใส่ลงไปปุ๊บนี่นะครับ พอปุ๊บแบบนี้หมุน รัดเพื่อแน่นนะครับประกอบปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวจะมาใส่การติดหมวกฟาสว่าเป็นยังไงนะครับเวลาเปิดเนี่ยคุณเปิดปุ่มนี้นะครับเปิดปุ่มนี้ ตรงกลางนี้กด1 2 3 4 5เปิดขึ้นมาคุณเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้ปรับโฟกัสนะครับปรับโฟกัสสายตานะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสีปุ่มนี้คือปุ่มเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีว่าคุณจะเอาเป็นสีอะไรนะครับสีธรรมดาเนี่ย เป็นสีเขียว เร่ง IR นะครับเร่ง IR เนี่ยเปลี่ยนสีเขียวสีขาวมันจะได้สีเขียวสีขาวนะครับเนี่ยคุณเห็นไหมสีเขียวสีขาว ตรงนี้มันจะมีเข็มทิศอยู่นะครับ ตรงนี้คือปุ่มซูมนะครับกดซูมดิจิตอลคุณดูเลย ดูด้านข้างนะครับดูด้านข้าง เนี่ย ซูมดิจิตอลนะครับ เนี่ย สามารถดูได้นะครับ ซูมดิจิตอล เนี่ย2 3 4 5 6 8เนี่ยซูมตัวปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้คือปุ่มซูมปุ่มนี้คือเปลี่ยนสีและเร่ง IR กดค้างไว้แค่เร่ง IR นะครับตัวนี้ ถ้าคุณจะเปิด Wi-Fi คุณก็กด เปิดปุ่ม Wi-Fi นะครับ มันต่อได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาใส่ที่การใส่กล่องใส่ติดหมวกนะครับว่าติดหมวกยังไงนะครับติดหมวกฟาสยังไง ก็ติดหมวกฟาสเนี่ยผมจะติดหมวกฟาสอย่างนี้นะครับแล้วสอดออกไป โอเค ตัว NVG-39 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ NVG-39 ก็ ตัวกล้อง ติด Night Vision NVG-39 Night Vision เปิดมานะครับตัวนี้ เปิดมาคุณจะเห็นอย่างนี้ นะครับนี่ นะครับ คุณจะเห็นประมาณนี้นะครับ การกดเปลี่ยนสีกดปุ่มนี้นะครับกดปุ่มนี้เปลี่ยนสีแล้วเปิดใน R นะครับกด เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับกดหนึ่งครั้งเป็นสีแดงนะครับเปิดใน R ปุ๊บ กดค้างไว้นะครับ IR ค้างไว้กดตรงนี้ค้างไว้นะครับมันจะเป็นดูด้านข้างซ้ายนะครับล่างซ้ายอยู่ว่า IR on นะครับแล้วก็กดเร่งกด ปรับระดับ IR ก็กดตรงนี้นะครับ เป็นระดับ1ระดับ2ถ้าคุณมองผ่านเนี่ยคุณจะเห็นเนี่ยแสงนะครับอินฟราเรด IR เป็นจุดแดงๆนะครับภาพมองด้วยตาเปล่านะครับ กดตัวนี้เร่ง3นะครับ นี่ 2 3นะครับ 3 4 1นะครับปิด IR ก็กดค้างตัวนี้ค้างไว้นะครับ กดค้าง ปิดนะครับปิด IR ค้างนะครับถ้ากดซูมกดตัวนี้ซูมนะครับกดตัวนี้ซูมนะครับซูม กดตัวนี้กด ดูด้านล่างซ้ายนะครับ 1 2นะครับเห็นไหม4นะครับ4เท่า6เท่านะครับโอเคก็ใส่ที่ประมาณนี้ตัดเสียง OPS Cory นะครับเวลาพับมาเป็นอย่างนี้กับกล้อง Night Vision NVG-39 นะครับ เวลาใช้งานมามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับปุ๊บ นี่นะครับ NVG-39 การใช้งานก็ไม่ยากนะครับคุณก็ พับเก็บตอนนี้ผมพับเก็บนะครับพับเก็บหูฟัง ผมหมุนปุ๊บนี่ มา หักปุ๊บ นี่นะครับ พับหมุน นี้มานะครับ หมุนหูฟังตัดเสียง OPS Cory นะครับ นี่ใส่แบตเตอรี่ได้นะครับนี่นะครับกล้อง NVG-39 ปุ๊บ นี่ มาเป็นแบบนี้ นะครับนี่ปุ๊บหมุน นี่ นี่นะครับโอเคก็ใส่ให้ท่านดูว่าประมาณนี้นะครับนี่ OPS Cory กล้อง Night Vision NVG-39 Gen 3นะครับนี่ปรับไมค์ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับตัดเสียงกับกล้อง Night Vision นะครับ NVG-39 นะครับก็จะติดตั้งประมาณนี้นะครับหัวปุ๊บปุ๊บนี่ มาอย่างนี้นะครับยืดมาจุ๊บ ทางมาปุ๊บ นี่นะครับยืดมานะครับ นี่ อย่างนี้นะครับปุ๊บ Night Vision ขึ้นมาปุ๊บนี่ นะครับ นี่นะครับใส่มาอย่างนี้ นี่ไปเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ปุ๊บ นี่นะครับเอาไม่ หักปุ๊บปุ๊บนี่นะครับ ปุ๊บขึ้นมา หมุน นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกล้อง Night Vision NVG-39 กับหูฟังตัดเสียง OPS Cory นะครับการใส่งานใช้งานก็หักมาปุ๊บปุ๊บ ใส่แบบนี้นะครับไม่ตุ๊บนี่ Night Vision นะครับหมุนมาปุ๊บ หมุน Night Vision หมุนนะครับหมุนปุ๊บนี่ ปรับปุ๊บเข้าสตาร์นี่นะครับเปิด นี่ นะครับ ปรับ นี่ นี่คุณสามารถใส่ประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ มอง ไปนี้นะครับ นี่ ด้านข้าง ด้านหน้านะครับ ปรับโฟกัส นะครับนี่ ให้มันดูดีนะครับโอเคก็สายที่ท่านดูว่า มันใช้งานอย่างนี้นะครับนี่ การถอดปุ๊บถอดปุ๊บ นี่ ใส่หมุน นี่นะครับปุ๊บใส่นะครับ ใส่หูฟัง ปุ๊บ นี่ นี่นะครับ นี่หมุนปุ๊บ นี่ปรับปุ๊บนี่หมุนปุ๊บ นี่นะครับ หูฟังตัดเสียง OPS กับกล้อง Night Vision NGV 39 ก็เป็นประมาณนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถอด ปุ๊บ ขึ้นนะครับขึ้น นี่โอเคก็ใส่ให้ท่านดูประมาณ 9 นะครับตัวนี้ NVG-39 ก็มาดูกันว่าพื้นที่มืดเป็นยังไงนะครับมาดูกันปุ๊บ นี่เห็นไหม เห็นไก่ไหมนี่แหละครับ ไก่ พื้นที่มืด นี่ เห็นนะครับเห็นไก่ ตัวนี้สามารถซูมได้นะครับซูมได้ กดปุ๊บ เห็นไหม นี่ นี่นะครับซูม นี่ซูม ครับ ซูมออก เห็นไก่นะครับเห็นไก่ นี่ นี่นะครับ โอเคก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้ มาทดสอบกล้อง NVG-39 Night Vision Gen 3 นะครับ <coughs> พื้นที่มืดนะครับพื้นที่มืดมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับเห็นไก่เลยใช่ไหม Gen 3 นะครับ Gen 3 นี่ นะครับมาดูนี่พื้นที่มืดนะครับไม่เห็น ปุ๊บ นี่นะครับ NVG-39 ในพื้นที่มืด นี่ นะครับ โอเค